ตั้งแต่ที่พี่ๆทุกท่านพูดมาค่ะคือเรานั่งฟังแล้วเรารู้สึกถึงสิ่งที่เราเจอสิ่งที่เราประสบพบเจอมาไม่ใช่แค่ ของเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่อง เบาไปเลยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น
เป็นเวทีแลกเปลี่ยนเรื่องผู้หญิงนะคะผ่านประสบการณ์คนบันเทิงทั้งปัญหาความรุนแรงในครอบครัวการคุกคามทางเพศคุณแม่วัยใสหลายประเด็นใหญ่เลยค่ะที่ทำให้นักร้องสาวแก้ม วิชญาณีอดเทียบไม่ได้ว่าดราม่าในโลกออนไลน์ที่เคยเจอกลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะเมื่อยังมีความไม่เท่าเทียมความไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นในอีกหลายมุมของสังคมซึ่งแก้มเองค่ะจะเป็นตัวแทนนักร้องหญิงเก่งนะคะที่จะขึ้นเวทีคอนเสิร์ตสื่อสารเรื่องผู้หญิงในชื่อ Her Concert ร่วมกับศิลปินระดับดีว่าอีกหลายคนเลยช่วงนี้ค่ะไม่ได้เห็นออกสื่อบ่อยเพราะว่างานหลักลุยไปกับงานเลี้ยงภายในนะคะแฟนๆคิดถึงแค่ไหนดูได้จากงานนี้ที่มีแฟนคลับไปให้กำลังใจไม่น้อยค่ะ แต่ส่วนตัวบอกเลยนะคะพร้อมมากกับการกลับมาทำเพลงตอนนี้รอจังหวะรอเวลาค่ะแต่ที่พอจะทำได้ให้แฟนๆหายคิดถึงแถมยังจึ้งถึงใจนะคะก็มีลุคสุดเปรี้ยวแล้วก็เสียงหวานๆถอดต้นฉบับเพลงสุดฮิตเอสเปรสโซ่ของนักร้องสาวสุดฮอตค่ะที่แก้มเนี่ยลงแรงทำคลิปเองเรียกว่าทำถึงนะคะจนค่ายต้นสังกัดเพลงดังนำไปแชร์เลยทีนี้ก็ฟินสิคะทั้งนักร้องแล้วก็คนฟังค่ะ
สำหรับเราเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่เราทำตามคอนเซปต์ของแต่ละเพลงที่เราทำออกมาหรือว่า cover อย่างเงี้ยเราร้องเพลงสากลใช่ไหมคะเราก็แค่รู้สึกว่าเราสบายใจกับการแต่งตัวแบบนี้คือมันเป็นการทำ เพื่อความสุข ของตัวเราแล้วก็ให้มัน match กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นมากกว่า
เป็นสายเปลี่ยนลุคนะคะที่แฟนๆจับตาดูในทุกคอนเซปต์ค่ะทั้งหมดมาจากการดูแลตัวเองอย่างมีวินัยถึงได้ความเป๊ะขนาดนี้แต่ว่าทั้งหมดทำบนมาตรฐานความสุขนะคะไม่ได้กดดันตัวเองหรือว่าฟังเสียงคนอื่นจนเสียความเป็นตัวเองค่ะ
แบบเหมือนเราหาความพอดีของตัวเองเจอคือ เราไม่ไปเครียดกับมันเกินไปเราแบบสบายใจกับมันเรามีเลเวลให้กับตัวเองคือถ้ามันเกินขีดแล้วอ่ะเกินขีดในที่นี้คือความเครียดของเรามันมากเกินไปแล้วอ่ะเราก็ต้องแบบว่าถอยออกมาแล้วเราก็รู้ตัวเองว่าเฮ้ยตอนนี้เราเครียดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือบางอย่างอ่ะเราต้องจัดการความรู้สึกตัวเราให้ได้แล้วมันก็จะทุกระบบอ่ะมันเริ่มจากตัวเรา วินัยต่างๆมันจะตามมา
งานเพลงส่วนตัวเริ่มทำแล้วค่ะแก้มแย้มว่าอาจได้ฟังช่วงปลายเดือนกรกฎาคมนี้แต่ว่าที่ปล่อยมาก่อนเนี่ยคือเพลงประกอบซีรีส์ย้อนยุคเรื่องปิ่นภักดิ์ค่ะนำแสดงโดยคู่จิ้นฟรินเบคแก้มเนี่ยได้โชว์พลังเสียงในเพลงอมตะของครูชาลีอินทรวิจิตรและครูสมานกาญจนพลินนะคะอย่างหยาดเพชรเอาไว้ด้วยค่ะ